เดินเต็มเลย สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายนะครับ Wurkkos ที เอส สิบ SG นะครับนะเป็นไฟฉายตัวที่ผมรอมานานมากเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ได้รีวิวนะครับ ที เอส สิบ มาแล้วนะครับนะก็เป็นไฟฉายที่ผมชอบนะขนาดเล็กนะครับกระทัดรัดแล้วก็มีความแรงค่อนข้างมากนะครับ ตัวเวอร์ชันนี้นะครับนะเขาจะใช้หลอดใหม่ก็คือ เอส เอฟ ที ยี่สิบห้า อาร์ นะครับอยู่ในโคม ตัวอยู่ในเลนส์ ที ไอ อาร์ เลนส์ตัวนี้นะครับก็จะให้แสงพุ่งนะครับแล้วก็ได้ความกว้างหน่อยๆนะครับได้รัศมีหน่อยๆนะครับนะแล้วก็เป็นหลอดที่แรงมากเลยนะครับนะเนี่ยตัวนี้ครับเวอร์ชัน ที เอส เอ็น ที เอส สิบ SG นะครับนะหลอด เอส เอฟ ที ยี่สิบห้า อาร์ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย เค นะครับนะระบบที่ใช้นะครับนะระบบ ยู ไอ ก็จะเป็น Anduril นะครับนะสองนะครับเวอร์ชันสอง ก็สามารถปรับแต่งไฟฉายได้ตามต้องการนะครับนะผมคงไม่ได้พูดเกี่ยวกับ Anduril เยอะนะครับเพราะว่าโอ้โหคู่มือมันตัวเล็กมากแล้วก็มันการใช้งานมันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ ยู ไอ ที่เป็น Advanced นะครับนะ เพราะว่าผมถนัดแบบนี้แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ทุกฟังก์ชันนะนะครับนะก็เดี๋ยวอาจจะพาดูคร่าวๆว่าผมใช้ฟังก์ชันไหนบ้างนะครับถ้าเทียบกับเวอร์ชันเก่าครับทุกท่านนี่ครับ นี่เราจะเห็นได้ว่าเวอร์ชันเก่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี สามหลอดนะครับนะอ่าแล้วก็ลองเปรียบเทียบแสงดูได้นะครับนะอ่าผมจะเทียบแสงให้ดูนี่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับนะและนี่เป็นเวอร์ชันเก่าเห็นไหมครับแป๊บนึงขอลดแสงก่อนอ่านี่ครับแสงจะต่างกันนะครับนะ ตัวนี้จะ หกพันห้าร้อย เค นะครับนะและตัวนี้ก็จะเป็นประมาณสัก ห้าพันเจ็ดร้อย เค นะครับนะ โอเคนะครับ ใครชอบกว้างก็ต้องไปเวอร์ชันเก่านะครับนะใครชอบพุ่งจะต้องมา เวอร์ชันใหม่นะครับนะตัวนี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลความสว่างกันสักหน่อยครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับ ในส่วนของข้อมูลลูเมนส์นะครับนะ ตัวนี้ความสว่างสูงสุดก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับนะเขาบอกว่าเปิดได้ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงแต่จริงๆแล้วมันตัดแน่นอนครับมันต้อง drop แน่นอนมันร้อนมากนะครับนะก็อาจจะได้แค่ประมาณเต็มที่คือนาทีนึงอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็ลดระดับลงมานะครับประมาณนั้นนะครับนะ ก็ตรงนี้เป็นความสว่างแบบ step ramping นะครับแสงเป็นระดับนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหมีระดับให้เราเลือกเยอะมากครับตั้งแปดระดับนี่คือข้อดีของ Anduril นะครับไม่ได้มีแค่ low medium high turbo นะครับแล้วเวลากดแช่เนี่ยมันก็จะเลือกแสงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับนะคือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับเนี่ยผมกดแช่ใช่ไหมครับอ่าปึ๊บปึ๊บกดอีกแช่แช่กดอีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้คือมันจะไม่วนแบบว่า แบบไฟฉายทั่วไปนะครับนะซึ่งนะผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับนะโอเคนะครับตรงนี้ก็ทุกท่านก็ดูได้นะครับความสว่างเป็นยังไงบ้างนะครับนะการกันตกการกระแทกก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับนะแล้วก็การกันน้ำอยู่ที่สองเมตรนะครับนะ ประมาณนั้นผมเชื่อว่าความสว่าง จริงๆของเขาเนี่ยนะครับนะที่แบบเปิดแรงสุดแล้วลดระดับเนี่ยน่าจะนะครับอยู่ราวๆสัก อี ห้า อย่างเงี้ยนะครับถ้ามันลดระดับลงมานะครับนะเพราะว่าถ้าไปสัก เอฟ หก อะไรพวกนี้มันมันแรงเกินไปนะครับตัวไฟฉายมันจะร้อนนะครับมันจะต้องมีการควบคุมอุณหภูมิทีนี้การควบคุมอุณหภูมิก็ส่วนหนึ่งจะเปิดได้ เปิดแรงสุดได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการที่เราไปเซตค่าอุณหภูมินะครับว่าเราเซตไว้ที่เท่าไหร่นะครับนะการเซตก็จะค่อนข้างวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับแบตเตอรี่ก็ยังคงใช้แบตเดิมนะครับนะตัวนี้ นะครับก็คือ หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ ลิเธียมไอออนความจุประมาณเก้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเขามีข้อมูลตรงนี้นะครับเกี่ยวกับการควบคุมอุณหภูมิก็คือว่านะครับมันจะลดความสว่างลงเมื่ออุณหภูมิถึงสูงถึงหกสิบองศานะครับนะซึ่งบางทีร้อนจนถือไม่ได้ผมจำได้เลยตัวแรกที่ผมรีวิวเนี่ยนะครับอัดเทอร์โบบ่อยๆเนี่ยร้อนจนแบบแทบจะถือไม่ได้เลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูการใช้งานนิดนึงครับฟังก์ชันที่ผมใช้บ่อยนะนะครับอ่าไปดูกันครับโอเค ในส่วนของการใช้งานไฟฉายตัวนี้นะครับนะฟังก์ชันหนึ่งที่ผมใช้บ่อยก็คือการเปิดปิดแสงตัวนี้นะครับนะ ก็วิธีการนะครับก็คือว่าจากสถานะปิดเนี่ยเราต้องกดเจ็ดครั้งนะครับนะ อ่ากดรัวๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับนี่ครับอ่ามันก็ตัวนี้เลือกปิดแล้วนะครับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เปิดใหม่นะครับ เห็นไหมครับ จะติดเป็นแดงๆเล็กๆนะครับนะ อ่า อันนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นกระพริบแล้ว เห็นไหมครับ ผมเซตไว้สีแดงนะ นะครับ มันลูกเล่นมันเยอะมากนะครับนะ ทุกท่านครับ เมื่อกี้เป็นการกดเจ็ดครั้งนะครับ ถ้าเป็นการกดเจ็ดครั้งแล้วค้างไว้ อ่า มาดูนะครับนะ เดี๋ยวนะ ผม ผมอีกเจ็ดครั้งให้ดูก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ นี่ ตัวนี้มันจะกระพริบแล้ว เห็นไหมครับ ผมชอบใช้แบบแดง แดงติดเล็กๆนะครับ เบาๆ เพราะว่าเวลาวางไว้ในบ้านอย่างเงี้ย มันจะเห็นเวลาไฟดับอะไรพวกเนี้ยนะครับนะ หรือใครชอบแบบนี้ก็เลือกได้นะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมจะไปโชว์แบบเปลี่ยนแสงนะครับ เราจะเราจะกดเจ็ดครั้ง แล้วครั้งที่เจ็ดเรากดค้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ครับ ปุ๊บ กดค้างปุ๊บนะครับ มันจะเลือกสีได้ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ พอใจที่สีไหน เราก็ปล่อยสีนั้นนะครับ นะ เนี่ยครับ มีแบบกระพริบอย่างนี้ด้วยนะครับ นะ เนี่ยผม ผมขอสักสีฟ้าแล้วกันเนาะ อ่า เนี่ยผมได้สีฟ้าแล้วครับ นะ เห็นไหมครับ เขาก็จะกระพริบเป็นสีฟ้านะครับ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ปิดนะครับ สถานะปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ นี่ เห็นไหมครับ จะติดเป็นสีฟ้าๆอ่อนๆแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกสีได้เลยนะครับ นะ โอเคนะครับ นี่คือฟังก์ชันหนึ่งที่ผมเลือกใช้นะครับ แล้วก็จากสถานะเปิดนะครับนะ ก็จะเป็นแสงแบบขั้นกับแสงแบบหรี่นะครับ ตัวนี้เป็นแบบขั้นนะครับนะ ถ้าจะไปแบบหรี่นะครับ ก็ต้องกดสามครั้งนะครับ จากสถานะเปิดนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เนี่ยครับ ก็จะหรี่ขึ้นหรี่ลงได้ นี่คือฟังก์ชันที่ผมใช้บ่อย ผมจะชอบใช้แบบหรี่มากกว่านะครับนะ เพราะว่ามันสะดวกกว่าในความคิดนะ แล้วก็มันก็จะจำเทอร์โบได้ด้วย มันจะขึ้นไปสูงสุดเลยจำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบขั้นหรือแบบหรี่นะครับ ถ้ากดสองครั้ง ต่อจากนี้ จะเป็นเทอร์โบนะครับนะ แล้วก็ถ้ากด สองครั้งจากเทอร์โบตรงนี้มันจะกลับระดับแสงเดิมที่มันจำไว้นะครับนะทำนองนั้นนะครับนะ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวนะผมขอลองดูก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ตรงนี้ผมเจอฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนะสามครั้งจากสถานะเปิดหรือสถานะปิดนะประมาณนั้นนะครับ ก็คือว่า กดครั้งที่สามแล้วกดค้างไว้ครับ หนึ่ง สอง สามปุ๊บอย่างเงี้ยมันได้เทอร์โบปล่อยดับนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าถ้าเป็นจากสถานะ ปิดเนี่ยมันจะได้ strobe นะครับนะในกลุ่มของโหมดแสงกระพริบนะครับนะในกลุ่มของ strobe เนี่ยมันก็จะมีหลายแสงนะครับนะผมกดสองครั้งนะเพื่อเปลี่ยน นะครับเนี่ยขั้นตอนมันจะเริ่มซับซ้อน ไอ้นี่มันเป็นอะไรอ๋อมันเป็นแสงกระพริบไอ้นี่นะครับนะอ่า อาร์ จี บี กระพริบสองครั้งตัวนี้ก็จะเป็น พวก ขาวอะไรพวกนี้นะครับนะสองครั้งอีก ก็จะเป็นเหมือนแสงเทียนวูบวาบวูบวาบสองครั้งอีกอ่าอันนี้เหมือนฟังก์ชันขี่จักรยานนะครับ สองครั้งอีกก็จะเป็นกระพริบ เร็วกระพริบช้าสลับกันเปลี่ยนความถี่นะครับนะ อันนี้ก็จะกลายเป็น strobe นะครับนะประมาณนั้น ในส่วนของโหมด strobe นะครับก็คือเมื่อกี้ผมกดสามครั้ง แล้วครั้งที่สามแช่จากสถานะปิดนะครับนะ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบใช้งานนะก็คือ อ่ากดห้าครั้งจากสถานะปิดนะครับมันจะจำโหมดล่าสุดนะครับสมมุติผมจะเอาพวกนี้ไปวิ่งไปเจอกับหมาอย่างเงี้ยผมอยากให้มันจำ strobe ไว้ผมก็กดห้าครั้งเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้า strobe นะ ผมก็กดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเนี่ยครับจำได้แล้วนะเห็นไหมกดแช่ปุ๊บได้เลย นะครับนะเรียบร้อยแต่ถ้าจะออกจากฟังก์ชันนี้นะครับก็ จะต้อง คลายแบตเตอรี่ครับ แล้วก็ขันเข้าไปใหม่นะครับ ปั๊บไฟก็จะติดนะครับนะตอนนี้มันก็ลืมไปแล้วครับว่ามันเคยจำอะไรไว้นะครับนะก็จะกลับสู่การใช้งานแบบปกตินะครับนะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงว่าสองครั้งเทอร์โบไหมหนึ่ง สอง อ่าจากสถานะเปิดนะครับหนึ่ง สองได้เทอร์โบอยู่นะครับนะโอเคนะครับสองครั้งจากสถานะ อ่าสองครั้งจากสถานะปิดนะครับก็เข้าเทอร์โบได้อยู่นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับอู้ลูกเล่นมันเยอะมากครับนะต้องหัดใช้ให้คล่องและพอใช้จริงๆแล้วเราก็ใช้ไม่กี่ฟังก์ชันหรอกนะครับนะอันนี้ก็ต้องพยายามศึกษาดูนะครับนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับมันเป็นไฟฉายที่น่าสนใจมากนะครับนะผมมองว่าราคาไม่แพงแล้วก็ โอ้โหประสิทธิภาพมันเนี่ยสุดยอดเลยนะครับนะเพียงแต่ว่าข้อเสียคือมันไม่มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี เนาะตัวนี้ถ้ามันมีมันจะดีมากๆนะครับนะ ทำนองนั้นนะครับ ก็ฟังก์ชันอื่นๆมีอีกไหมก็ผมใช้งานประมาณนี้นะนะครับโอเคนะครับอ๋อเช็คแบตเตอรี่ครับจากสถานะปิดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเนี่ยครับ สี่ สี่โวลต์ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งอ่าประมาณนั้นนะครับจริงๆเช็คอุณหภูมิได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งนะครับนะทำนองนั้นนะครับ โอเคนะครับก็น่าจะพอเห็นคร่าวๆว่าลูกเล่นเขามีอะไรบ้างแล้วก็เยอะมากนะครับสิ่งที่เขาทำได้นะครับนะ อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปเดินชมแสงกันครับโอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉาย Wurkkos นะครับอ่า ที เอส สิบ นะครับ เอส จี นะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่ใช้หลอด เอส เอฟ ที นะครับ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับแล้วก็ในเลนส์แบบใหม่นะครับนะเลนส์ ที ไอ อาร์ ลักษณะเลนส์คล้ายๆพวก Fresnel อะไรพวกนี้นะครับนะให้แสงดีมากครับพุ่งติดกว้างนะครับเรามาดูแสงกันเลยนะครับนะโอเค อ่าผมขอสตาร์ทที่ step mode นะครับนะแสงประมาณนี้กลางๆนะครับนะเดี๋ยวจะพาไปดูแรงสุดนะครับแสงเขาจะมีประมาณแปดระดับนะครับเดี๋ยวผมไล่ไล่ลงก่อนนะเห็นไหมครับ โอ้โห อ่าประมาณนั้นนะครับข้อมูลแสงก็ดูได้ใน ในตัวที่แนบไว้นะครับอันนี้คือขึ้นมา high แล้วนะครับทุกท่าน high แล้ว ผมจะ double click เข้าเข้าเทอร์โบเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหนะ เทอร์โบนี่สุดยอดเลยนะครับนะแรงมากครับดูตัวเขาครับนิดเดียวนะครับนะแต่ว่าแสงเขาเนี่ยนะครับ มันเหมือนไฟฉายตัวใหญ่เลยนะครับนะ พันหกร้อยกว่าลูเมนนะครับ แล้วคุมร้อนดีด้วยนะครับผมยังไม่ได้เซตค่าอุณหภูมินะครับทุกท่าน แต่ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะไม่เกิน มันจะลดระดับตอนที่สัก ห้าสิบห้า หกสิบ องศาอะไรประมาณนี้นะครับนะค่อยๆลดลงนะครับ สำหรับผมนะเจ้าตัวนี้สุดยอดมากนะครับแสงดีมากเป็นพุ่งนะครับแล้วก็ได้รัศมีกว้างมาก รัศมีเขาเนี่ย คุมทั้งสนามบาสนะครับ นะมันคลุมทั้งสนามบาสเลยนะครับนะกินพื้นที่ได้ดีมากๆเลยนะครับนะ เนี่ยผมประทับใจมากแสงเจ้าตัวนี้นะครับนะ แบบพลังมันเกินแบบขนาดอะนะครับนะพลังโหดจริงๆครับตัวนี้ดีกว่าเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชั่นเก่านี่มันออกกว้างนะครับนะแต่ตัวนี้ถ้าใครต้องการความพุ่งด้วยเนี่ยนะครับระยะร้อย ร้อยห้าสิบเมตรสบายแน่นอนนะครับนะเห็นไหมครับโหดมากตอนนี้ผมรู้สึกร้อนแล้วนะร้อนแบบเริ่มจะถือยากแล้ว นะครับเนี่ยครับเขาลดระดับลงมาแล้วนะครับนะ นะครับโดยรวมเป็นไฟฉายที่ดีมากครับนะระบบ อาร์ จี บี อะไรพวกนี้แสงนะครับเลือกลูกเล่นได้ ดีนะครับเลือกสีเลือกอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับนะซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับนะ ตัวนี้ถ้าจะปรับปรุงอะไรในความคิดผมนะน่าจะใส่ ยู เอส บี ซี มานะครับนะที่ตัวไฟฉายได้จะดีเหมือนเจ้าตัวคาดหัวอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ เอช ดี สิบ มั้งหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับนะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนั้นจะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี มาให้แล้วก็เป็น Anduril สอง ใช้แบตหนึ่งสี่อ่า หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ โอ้โหเจ้าตัวนี้สุดยอดมากครับทุกท่าน ดูครับนี่คือเทอร์โบ drop ลงมาแล้วนะครับนะเนี่ยผมถือได้อยู่นะครับแต่ก็รู้สึกว่าร้อนอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ร้อนจนลวกหมูลวกมือนะครับนะอ่ามาที่บ้านนะครับเห็นไหมครับ โอ้ยพลังสุดยอดมากนะครับนะ ตัวแค่นี้เองนะครับนะ โหด นะครับคุ้มนะครับนะแนะนำเลยนะครับคุ้มมากนะครับคุ้มมากน่าเล่นมากๆนะครับนะ ก็นะครับ ลองไปดูกันได้นะครับตัวนี้นะครับใน ลิงก์ที่ผมแนบไว้นะครับนะถ้าเกิดสนใจก็ซื้อผ่านตัวนั้นได้เลยนะครับนะโอเคนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับเกี่ยวกับไฟฉายตัวนี้อย่างที่ได้บอกไปถ้าปรับปรุงอะไรก็ ยู เอส บี ซี จะดีมากเลยนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีหลอดเวอร์ชันอื่นเช่น ห้าพัน เค นะครับ สี่พัน เค ในอนาคตก็น่าจะดีนะครับนะโอเคนะครับทุกท่านก็คงประมาณนี้เห็นไหมครับเขาคงระดับความสว่างได้ดีมากเลยนะครับนะ ดีมากๆไม่ได้ drop ลงไปต่ำกว่านี้เลยนะครับนะ โหดมากผมไม่ได้เซตอะไรเลยนะครับนะอันนี้คือแบบชอบมากนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ